แล้วก็กรองเอาน้ำอย่างเดียวเห็นไหมคะ นี่ ก้อยก็จะฉีด สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก้อยจะมาชวนทำน้ำยาไล่แมลงจากผิวส้มหรือว่าเปลือกส้มนะคะ ซึ่งมีวิธีการทำที่ไม่ยากเลยค่ะ ใช้แค่ครั้งเดียวแมลงศัตรูพืชหนีกระเจิงเลยนะคะ และที่สำคัญคือเป็นสารที่มาจากธรรมชาติปลอดภัยต่อคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถใช้บ่อยเท่าที่อยากใช้ได้ไม่มีสารเคมีตกค้าง แต่ก่อนไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ สารไล่แมลงจากเปลือกส้มนะคะ จะใช้น้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มในการช่วยขับไล่แมลงศัตรูพืชค่ะ ซึ่งสารชนิดนี้จะมีมากในผิวส้ม ส้มโอนะคะ หรือว่าจะเป็นพืชตระกูลส้มต่างๆ มะกรูดมะนาวก็ใช้ได้ค่ะ วัตถุดิบก็หาได้ไม่ยากเลยนะคะ วิธีการทำก็ง่ายมาก ได้ผลดีมากๆ อยากแนะนำให้เพื่อนๆเกษตรกรที่น่ารักทุกคนลองใช้ดูนะคะ ใช้แล้วไม่ผิดหวังจริงค่ะเดี๋ยวไปดูวัสดุและอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีเปลือกส้ม จะเป็นเปลือกมะนาวมะกรูดก็ได้นะคะ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กรัมค่ะ น้ำสะอาด สอง แก้ว น้ำส้มสายชู หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เหล้าขาวนะคะ หรือว่าแอลกอฮอล์ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ภาชนะสำหรับหมักนะคะ ต้องมีฝาปิดด้วย แล้วก็ผ้าตาข่ายสำหรับกรองค่ะ น้ำยาล้างจานอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดค่ะแล้วก็สุดท้ายคือสเปรย์ค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสกัดเอาสารน้ำมันหอมระเหยนะคะ ออกจากเปลือกส้มค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดเปลือกส้มให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เมื่อเราได้ขนาดที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็จะเอาใส่ในขวดโหลค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปให้เต็มนะคะ ให้ท่วมเลยค่ะ น้ำจะช่วยสกัดเอาน้ำมันหอมระเหยนะคะ จากเปลือกส้มออกมา ละลายกับน้ำผสมกับน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำพวกนี้ไปใช้ได้ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ แล้วก็หมักไว้หนึ่งคืนค่ะ พอหนึ่งคืนผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการผสมเป็นน้ำยาไล่แมลงค่ะ เราจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดออกมาเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีน้ำส้มสายชู เหล้าขาว แล้วก็ส้มที่เราหมักไว้หนึ่งคืน ฟ็อกซี่นะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจาน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปผสมกันเลยนะคะ จะกรองเอาพวกเปลือกส้มออกก่อนนะคะ จะใช้น้ำส้มอย่างเดียวนะคะ น้ำจากผิวเปลือกส้มจะมีน้ำมันหอมระเหยค่ะ จะช่วยไล่แมลงได้อย่างดี นี่ค่ะ และนี่ก็คือน้ำนะคะ นี่ค่ะ น้ำที่มีน้ำมันหอมระเหยด้วยเห็นไหมคะ สำหรับน้ำเปลือกส้มนะคะ เราจะใช้ประมาณสองแก้วค่ะ กะประมาณเอาได้นะคะ ไม่ต้องเป๊ะมาก จากนั้นเราก็จะใส่พวกน้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็มีเหล้าขาวนะคะ เหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีก็ได้ หรือจะเป็นเหล้าอย่างอื่นที่มีแอลกอฮอล์ประมาณเยอะๆนะคะ จะยิ่งดีค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ใส่ลงไปในฟ็อกซี่ได้เลยค่ะ จากนั้นเพื่อนๆสามารถใส่เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่ก็จะเป็นสารจับใบค่ะ ทำให้กลิ่นอยู่นานขึ้นประมาณ สองถึงสาม วันมากกว่าเดิมนะคะ ถ้าไม่ใส่ก็ต้องหมั่นฉีดบ่อยๆเอาค่ะ จากนั้นก็เขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะ
สูตรพวกนี้ก็จะใช้สลับกันนะคะ โดยเฉพาะพวกดอกไม้นะคะ ดอกไม้นี่คือแมลงจะชอบ
สูตรน้ำยาไล่แมลงสูตรนี้ก้อยแนะนำว่าควรจะ ลองทำดูนะคะ มันดีมากๆเลยค่ะ กลิ่นของส้มเนี่ยสำหรับคนแล้วมันจะหอมนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย ไม่มีสารเคมีตกค้างค่ะ แล้วก็แมลงก็จะไม่ชอบมากๆเลย ถ้าใครที่อยากจะลองทำน้ำยาไล่แมลงจากธรรมชาติดูก็ลองสูตรนี้เป็นอันดับแรกๆนะคะ แนะนำจริงๆค่ะ สามารถใช้ได้กับพืชผักสวนครัว ดอกไม้นะคะ รวมถึงต้นไม้ขนาดใหญ่ด้วย กะปริมาณในสูตรก็คือหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าใครที่อยากใช้ปริมาณเยอะกว่านี้ก็คูณสูตรไปได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการใช้ที่ได้ผลดีที่สุดก็คือใช้ในช่วงของตอนเช้านะคะ อากาศเย็น หรือว่าใช้ในช่วงของตอนเย็นนะคะ แดดร่มลมตกค่ะ ก็จะฉีดพ่นแบบนี้ได้เลยนะคะ สำหรับพืชผักที่มีแมลงรบกวนเยอะมากนะคะ ก็ควรจะฉีดบ่อยๆทุก สองถึงสาม วันค่ะ สำหรับแมลงที่น้อยนะคะ ก็ฉีดประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้งได้ค่ะ สลับกันกับสูตรอื่นนะคะ เพื่อให้แมลงนั้นจำกลิ่นไม่ได้ แล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการไล่แมลงนั่นเองค่ะ การทำน้ำยาไล่แมลงสูตรต่างๆนะคะ ก้อยก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเดิมค่ะ เพื่อนก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ คลิปนี้ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ถามลงไปในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย หรือจะเข้าไปคุยกันในเพจในกลุ่มนะคะ ก้อยจะแปะลิงก์ติดต่อต่างๆไว้ใต้คลิปเช่นเดิมค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบจนถึงท้ายคลิปนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
โอเนกาย เกงกีเอาขวดน้ำเรียงไว้ให้มามานะ เดี๋ยวมาจะเอาไว้รดน้ำต้นไม้ ที่สวน
じゃあ元気も手伝う。
อืมขอบคุณครับ เก่งมากลูก
The door, the water,
อืมโอ้เรียงสวยด้วยนะเนี่ย ขอบคุณครับไป
แค่นี้นะมัน
เออ
เจอ
ใช่ หนูเก่งเรียงสวยมากเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบ
มี
สิบขวดเลยเหรอ
สิบขวบ
โอเค
ยังดีค่ะโซเยล หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก หกขวดนะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ